สวัสดีค่ะ การสอนจิตศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาภายใน โรงเรียนบ้านแม่น้ำคู ระดับชั้นอนุบาลสอง โดยนางสาวสุจิตราบริสุทธิ์ค่ะ
ต่อไปเรามาเตรียมสภาวะจิต นั่งหลับตารับรู้ลมหายใจเข้าออกนะคะ หายใจเข้าเป็นพุทหายใจออกเป็นโทนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ พุทโธ พุทโธ เด็กๆค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ
นี้เราจะมาดูท่าเบนยิมกันก่อนนะคะ ท่าของเราคือจีบ L นะคะ มือขวาตัว L ค่ะ มือซ้าย จีบค่ะ ทำสลับกันสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณค่ะ
ขั้นชง ให้นักเรียนดูและฟังนิทานเรื่อง น้องไข่เจียว ตอน ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
บ้านของฉันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว อยู่ด้วยกันสามคน มีคุณพ่อ คุณแม่ และตัวฉันเอง ที่บ้านของฉันเลี้ยงไก่และเลี้ยงปลา ฉันชื่อน้องไข่เจียว หยุดเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ ฉันช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน กวาดบ้าน ฉันช่วยคุณแม่ถูบ้าน และในเช้าวันเสาร์ ฉันได้ช่วยคุณแม่ซักเสื้อและผ้า และเมื่อฉันซักเสื้อและกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็นำเสื้อและกระโปรงไปตากที่หลังบ้าน เพื่อที่จะผึ่งแดด และเมื่อถึงเวลาเย็น ฉันก็ไปรดน้ำดอกไม้และรดน้ำพืชผักสวนครัว ที่คุณพ่อหรือคุณแม่ปลูกเอาไว้ หลังจากเสร็จรดน้ำดอกไม้และรดน้ำพืชผักสวนครัว ฉันก็มาเช็ดโต๊ะอาหารเพื่อเตรียมรับประทานอาหารในมื้อเย็นของวันนี้ หลังจากที่ เรารับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มานั่งเล่นที่โต๊ะม้าหินอ่อน เพื่อรับลมเย็นๆ และวันนี้เป็นวันที่มีอากาศดีมาก เช้าวันจันทร์เมื่อต้องไปโรงเรียนน้องไข่เจียวก็รีบตื่นนอนแต่เช้า ทำธุระส่วนตัว และแต่งตัวไปโรงเรียนเอง น้องไข่เจียวต้องเดินไปโรงเรียนเองทุกวัน แต่ก่อนจะไปโรงเรียนน้องไข่เจียวต้องไหว้คุณพ่อและคุณแม่ก่อน แล้วจึงจะไปโรงเรียนได้ เช้าๆอากาศดีน้องไข่เจียวเดินไปอย่างมีความสุข และถ้าเห็นขยะอยู่ตามทางเดิน ก็จะช่วยเก็บและนำไปทิ้งถังขยะอยู่เสมอ และเมื่อไข่เจียวถึงโรงเรียนและเริ่มเรียนก็จะต้องตั้งใจเรียน และถ้าไม่เข้าใจอะไร ฉันก็จะลุกขึ้นถามคุณครูทันที และเมื่อเข้าใจแล้วก็รีบจดเพื่อจะไม่ให้ลืม ถ้ามีเวลาว่างน้องไข่เจียวชอบไปช่วยงานคุณครู เพราะคิดว่าครูก็เหมือนพ่อแม่อีกคน จึงเต็มใจไม่ว่าคุณครูจะใช้อะไรน้องไข่เจียวก็จะทำให้ดีที่สุด ผลของความดีทำให้คุณครูมอบทุนการศึกษาให้กับน้องไข่เจียว และชื่นชมถ้าเราเป็นคนดีขยันซื่อสัตย์กตัญญูเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆ
ขั้นใช้ให้นักเรียนเลือกทำงานบ้าน เหมือนน้องไข่เจียวมาคนละหนึ่งอย่างนะคะ ขั้นจบ ครูกล่าวขอบคุณนักเรียนและให้กำลังใจชื่นชมซึ่งกันและกันค่ะ ภาระงานที่มอบหมายนะคะ ให้นักเรียนทำงานบ้านเหมือนน้องไข่เจียวมาคนละหนึ่งอย่างนะคะ ส่งเป็นวิดีโอหรือรูปภาพลงในไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ